อาชีพของคุณจะถูกแทนที่ด้วย AI หรือไม่ มาลองดูกับสูตรแบ่งงาน 4 ส่วน อ่าน paper Jobs of Tomorrow ของ World Economic Forum เนาะแบ่งอันนี้ไว้น่าสนใจมากครับ เอามาให้ทุกคนดูกัน เขาบอกว่างานหนึ่งงานเนี่ย AI มาช่วยงานได้ประมาณ 4 แบบ แบบที่ 1 คือสีฟ้าอ่อน Automation อันเนี้ย AI มาทำแทนได้ทั้งหมด Augmentation อันเนี้ย AI ไม่ได้มาทำแทนนะ แต่มาช่วยยกระดับความสามารถของมนุษย์ให้มันเก่งขึ้น อีกอันหนึ่งคือ lower potential เนาะ คือมาช่วยแต่มาช่วยไม่เยอะ กับ non language task อันนี้คือไม่ได้มาช่วยเลย สมมุติเป็นงานพวกเกษตรกรรม การไปเก็บผักตกอยู่ใน non language task เขาบอกว่าในหนึ่งอาชีพของเราครับ มีงาน 4 ประเภทนี้อยู่ ยกตัวอย่างเช่น software developer เนี่ย งานที่ AI มาแทนได้เลย 28%เนาะ เช่น analysis data to improve operation แต่งานที่ AI มา augment เราได้อะประมาณ 43%เลย เช่น เตรียมข้อมูลแบบนี้ ส่วน low potential อย่างสีน้ำเงินเนี่ย งานบางงานที่ยังไงเราก็ต้องไปคุยกับเพื่อนต่างแผนก สื่อสารกับลูกค้า 28%ยังไงก็ต้องช่วยตัวเองอยู่ ต่างกันกับงานอย่าง HR Manager ครับ ที่ AI มาช่วยได้ 16% 22%แต่สิ่งที่ยังต้องทำเองอยู่ 61%เช่น สัมภาษณ์คนเข้าทำงาน สื่อสารกับทีมต่างๆ หรือแผนกต่างๆ แล้วตำแหน่งงานไหนที่มัน automate ได้เยอะสุดล่ะทำแทนได้ทั้งหมดเลยล่ะ เขาบอกว่าเป็นพวก Credit Authorizer Management Analyst Telemarketing อะไรพวกเนี้ยทำแทนได้เยอะมาก 80 70 68%ส่วนงานที่ AI มาช่วยยกระดับเราได้เยอะมากๆ งานที่มาช่วยเราคิด critical thinking กับ complex problem solving การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนน่ะ งานที่ช่วยเกือบ 100%เลยเนี่ยคือ insurance underwriter เนาะ bioengineering อย่างเงี้ย mathematician อย่างเงี้ย อันนี้คืองานที่ GenerativeAI มาช่วยยกระดับได้เยอะมากๆ แต่งานที่ AI มาช่วยได้น้อยๆ มาช่วยได้น้อยๆ พวกงาน educational counseling พวกเนี้ย งานที่จะต้องคุยกับคนเยอะๆ คุยกับนักเรียนเยอะๆ คุยกับคนที่ให้มาให้คำปรึกษาเยอะๆอะไรแบบเนี้ยนะมันยังช่วยได้ไม่เยอะมากขนาดนั้น หรือแบบนักกีฬาอย่างเงี้ยเห็นไหม73%ช่วยได้น้อยมากกับ 27 นี่คือช่วยไม่ได้เลย เพราะยังไงก็ต้องไปออกกำลังกายด้วยตัวเองดี อุตสาหกรรมที่เขาบอกว่า AI ช่วยได้เยอะเนาะ financial service ครับ insurance ครับ information and technology service เนาะ อุตสาหกรรมที่ทำงานอยู่กับชุดข้อมูล information ต่างๆ เนาะ แต่ถ้าเป็นพวก agriculture อย่างเงี้ย เห็นไหมว่า GenerativeAI อาจจะมาช่วยได้ แต่ช่วยได้ไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับ financial service ที่มีคนบอกว่ามนุษย์ที่จะใช้ AI จะเป็นมนุษย์ที่อยู่รอดในโลกยุคใหม่ แน่นอนครับว่าใช่ แต่มันขึ้นอยู่กับอาชีพและอุตสาหกรรมของคุณด้วย เอาจริงสูตรง่ายๆก็คือเราลองมาตั้งคำถามกับตัวเองว่างาน 100%ที่เราทำมีงานที่สามารถให้ AI มาช่วย automate เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ มีงานที่ AI มาช่วย augmentation เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ มาช่วยยกระดับการทำงานของเราให้มันดีขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ งานที่ AI อาจจะมาช่วยได้นะ แต่ไม่ได้ช่วยได้เยอะมากกี่เปอร์เซ็นต์ และงานที่สุดท้าย AI ก็ช่วยไม่ได้เลย ต้องใช้ human skill อย่างเรากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราแยกมันออกแล้ว หรือถ้าเรา list มันออกแล้ว เราก็ได้ใช้ AI ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่างานของคุณ AI ช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์ใน 4 ส่วนนี้ ไปลองอ่านคร่าวๆกันได้ครับกับ Job of Tomorrow ของ World Economic Forum.